สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของบ้านที่หมู่บ้าน Siri Place พระราม2นะคะ อันเนี้ยค่ะคือเรามีดูหลายที่ที่เนี่ยเราคิดว่าราคาเหมาะสมที่สุด แล้วก็ มีความน่าเชื่อถือน่าไว้วางใจที่สุด เพราะว่าเรามีไปดูในคอมเมนต์ก็จะมีคนชมว่าทำได้รวดเร็ว แล้วก็ผลงานออกมาดีค่ะ จริงๆเราต้องยอมรับข้อหนึ่งเลยคือช่างค่อนข้างใส่ใจคือจริงๆอ่ะการทำที่เนี่ยของเราอ่ะตัวเราเองค่อนข้างจุกจิกอยู่เหมือนกันแต่ว่าคือช่างก็เก็บให้ทุกจุดเหมือนกันค่ะแล้วก็ทำเร็วอันนี้คือเรายกความดีให้จริงๆคือทำเร็วมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีบ้านคุณแม่ที่เหมือนเพิ่งสร้างไปก็ทำช้ามากตอนแรกก็ยังกังวลอยู่เหมือนกันค่ะว่าแบบ เดือน2เดือนอาจจะเสร็จไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็เสร็จภายในไม่ถึงเดือนโอเคเนี่ยต้องยอมรับค่ะ พนักงานคือพนักงานทุกท่านอ่ะดูแลดีมากช่างที่เข้ามาทำก็ดีมากคือ ค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดอย่างบางจุดอย่างเงี้ยเขาจะแนะนำหมดเลยว่าจุดเนี้ยดีกว่าไหมพี่หรือว่าจุดเนี้ยมันไม่สวยนะอะไรเงี้ยคือเขาจะมีแนะนำให้ในหลายๆจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าด้วยความที่มีประสบการณ์ของเขามันก็ทำให้ออกมาแล้วอาจจะสวยกว่าในมุมมองที่เราคิดมาตอนแรกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ออกมาสวยจริงๆ คุณภาพงานถือว่าเราประทับใจนะคะแล้วก็พึงพอใจเป็นอย่างมากเพราะว่า จริงๆถือว่าเก็บทุกจุดได้อย่างเรียบร้อยแล้วก็ตรงตามที่ใจเราต้องการทั้งที่เราบางจุดเราก็มาแก้ทีหลังก็มีแต่เขาก็ยินดีที่จะแก้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระยะเวลาถือว่าค่อนข้างรวดเร็วเลยอันนี้เราประทับใจที่สุดสำหรับคนที่เหมือนแบบ ที่อยากจะแบบว่าทำได้ในระยะเวลาอันสั้นหรือว่ามีช่างที่เข้ามาดูแลงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราแนะนำแบบจริงๆแล้วก็ถือว่าราคาแบบไม่ได้โหดร้ายอ่ะคือราคาเหมาะสมแบบ มากๆ ถ้าจุดที่ปรับปรุงแก้ไขตอนนี้ยังไม่พบนะคะก็จะมีบางจุดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าช่างก็เข้ามาแก้ไขให้ตามที่แบบที่เราเหมือนแจ้งไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่